สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ <coughs> แกงหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี หน่อไม้ไร่ลุงเสือเอามาเมื่อวานสดๆเลยนะคะ มาถึงป้าสาก็ปอกต้มไว้นะคะ ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะเราก็มาจะมาแกงนะคะ แกงใส่เห็ดนะคะ น้ำยานางคั้นเองสดๆนะคะ ใส่เห็ด ผักสะแงะซื้อมาตั้งแต่วันก่อนนะคะ ซักผ้าไปด้วยนะคะวันนี้ เกลือนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย น้ำย่านาง แล้วก็ ข้าวเบือนะคะ คนใส่กันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บยอดฟักทองกันนะคะ ไฟยังบดติดอยู่เลยพี่น้อง ยอดฟักทองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลอกนะคะ ดอกดอกมะอึนะคะ เอฟ ซี ดอกฟักทองนะคะ ใส่ เป็นผัก ค่ะกล่องกระเอียงกระเทเลอยู่ เดือดแล้วนะคะ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ปรุงหมดแล้ว แล้วก็จะเอาผักลงเลยนะคะ เอฟ ซี นะเห็ดก็ สุกแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ไร่นะคะ เอฟ ซี สดๆเลยนะคะ ลุงเสือหามาเมื่อวานนะตอนค่ำเนาะ ภาษากลับจาก จำปาดงก็มา ปอกนะคะ แล้วก็ต้มไว้นะคะ ที่ต้มเป็นหน่อนะคะ ก็มีนะคะ ในหม้อนะคะ ต้มเป็นหน่อก็ไว้กินกับแจ่วนะคะ กับแจ่วกับป่นนะคะ ใส่ผักสะแงะพี่น้อง อร่อยนะคะ หน่อไม้สดนะคะ เอฟ ซี แซ่บมากนะคะ วันนี้เราก็ซักผ้าด้วยนะคะ เสื้อผ้าที่ใส่ดำนานะคะ ก็ซักไว้นะคะ หยุดทำงานแล้วก็ซักนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็ไม่มีฝนแล้วนะคะ แดดเริ่มออกเนาะ เมื่อวานนู้แดดเปรี้ยงเลยนะคะ แดด แรงมากเนาะเมื่อวานนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มแห้งนะคะ โดยเฉพาะต้นพริกนี่แห้งไวมากเลยนะ เก็บใส่แกงหน่อไม้นะคะ พริกหลอนะคะ ผักแพรวนะคะ งามแต่ผักแพรวเพราะว่ามันอยู่ติดโอ่งน้ำนะคะ มะละกอเตี้ยพี่น้อง เป็นอยู่สองสามลูกนะคะ มะละกอพันเตี้ยนะคะ มันอยู่ใกล้ต้นกล้วยนะ มันอยู่ใกล้โอ่งน้ำเราก็รดน้ำทุกวัน มันก็เลย ติดนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้ดกมากนะคะ แต่ว่าลูก เล็กนะคะ เพราะว่ามันเป็นพวงนะ เอฟ ซี มะละกอพันธุ์นี้มันจะออกเป็นพวงนะ พวงละสองสามลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เราซื้อมาปลูกนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ มีพอได้ตำอยู่นะคะค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจนะคะ ทั้งช่องพระนุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดใส่ผักเลยพี่น้อง